ยาก ใต้เล่นิ่มยาวจริงไหม เบายาว ร้อย ตำเรื่อยวังนี้ ตำหันอยู่ปะนั้นเบายาวตำรถกลุ่มรถไรก็ <laughs> กลุ่มรถไรพลุ รถโบราณคำมาไม่ไหม ก็อย่าว่ารถคลาสสิก ให้ได้ก็คลาสสิก โอ้อันก็ทำรถพลาสติก เหมือนนุ่งกัน10 บาทเลย คลาสสิกอันนี้คืออะไรถึงคลาสสิก คลาสสิกคือชอบนุ่มๆชอบใจหนุน ไม่ใช่ชอบปุ๋ยชอบนิ่มๆคือเรื่อยๆ ไม่คิดได้มากัน อันนี้ อันนี้เจ้าของโรงแรมบุญรื่นฤดีก็มา เอาปักใบโรงแรมบุญรื่นฤดีกูปักแล้ว แป้งไม้มาแป้งมา ห้องแอร์180ห้องปัดลม300ใช้ปัดลมแป้งว่าแอร์ตาย แอร์เตปริด เรามาเล่นนะยัยปักแค่นี้เป็น หนูแควนแน่นะคืนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจครับอาทิมา นายนั่งหนังบนโรงว่าคำคุณแกนมาเรื่อยเวียนอยู่ลูกเดียวแล้วป่าเตือนนะลูกเห็นไม่เบลนตา ก็มันจะรู้จัก ว่าตาเล่ไม่เห็นใหญ่ตาบอดห่อบอดไอ้ลูกว่ากาบ แค่ในตัวตาจ้ำเบลนดี ทำไมอ่อนเบลนนี่ มันลูกแค่เลวนั่งร้อย อันเนอะ บอดนั่นเนี่ยลูกว่ากาบ พอกูยกขึ้นยืนอ้าวนู่มันเดินได้นู่หวัง จอยแค่นึกว่ากล้าหักกันมึง เขาเป็นห่วงเป็น เป็นห้องน้ำมาไม่เลยงานนี้ก็ป้าจะเล่นกู ไปเยี่ยวกลางหกโลได้กันว่าอ๋อร้อยนะนั่งเดียวอันรูปยากันนะยืนขีบเลยวะ อันยาเส้นหล่อมานอกแล้วมวนในมดจ้ะวะ ได้กี่จุดกูเล่นขึ้นโรงแล้วที่จริงตูมันหลกตัดใกล้กู ช่องนัดมึงวะ นุกกันคืนนี้ตอนเช้าเราเดินทางไปแสดงที่รัตภูมิ ห่านร้อย คนแก่ๆที่ก็บนไว้ตอนเช้าคนแก่บนไว้ได้ขาติดรอบปรับนั่งเดียวจะคืน ก็ติดอยู่8 ปีแล้ว โอ้ขานั่งเงิน7 บุญแล้วก็ติดอยู่เต่าโดยรอยอาชีพ เขาใกล้โลกเกลือนี่ นุกไปนะอัน
แล้วผมจะจีบผู้หญิงได้ยังไงอ่ะ ผมอยากได้ผู้หญิงชาวภาคใต้สักคน
จีบคนตายต้องจริงใจแหละนักแน่น
เหรอ
ครับบ่าวยาวแกจีบได้ลุย
ที่ไหน
ซอย 7ก้องแกเป็น ร้อยละ
เหรอ
ครับ นี่ขึ้นมาแล้ว ตรงอีปันกันนะ ตรง ผู้จะได้ยินก็ ไอ้ตรงตองแดง อู้มันได้ยินโอ้มันได้ยินไปตามหมอหนวดตาได้น้องเขียวบุ้ง300นู่นวะตรงมาเรียบร้อยอยู่วะ